ต่อเลยนะ กุหลาบแล้วเด้อพอแล้วหักไปช้ำไป
เจมาจนหัวใจแสเวมาหลอกให้ฮักแล้วนอนก็โดนเหตุหัวใจสิเพพอมาพันมาหุ้มคอกุหลาบดอกนี้เอาน้ำมาแทงหัวใจเหตุจังใดก็บ่เคยสมหวังว่าจะคอยพาหัวใจมาสิพักบ่มีไผฮักก็บอกเป็นยังจบจือ
สุดยอดตัวแทนสิงห์บุรี โอ้โหชื่ออะไรลูก
ใบข้าวค่ะ
น้องใบข้าวโตขึ้นอยากเป็นอะไรคะ
อยากเป็นพยาบาล
เดี๋ยว กับอุตส่าห์รุ่นซะอย่างดีว่าโตขึ้นหนูอยากเป็นนักร้องค่ะแต่ขึ้นบอกว่าโตขึ้นอยากเป็นพยาบาลคุณพี่ อุ้ยทำไมร้องเพลงนะได้ฟังทุกวันหรือเปล่า
ได้ค่ะ
ทำไมน่ารักมากับใครคะลูกมากับใคร พ่อกับแม่อยู่ตรงไหนลูก อยู่ที่บ้านอะไรอ่ะแม่อยู่ยืนอยู่ตรงนั้นแม่อยู่ตรงนั้นลูก ตายแล้วเผลอขึ้นเวทีข้าวเดียวบอกว่าแม่อยู่ที่บ้าน ขนาดยังมาเป็นพยาบาลหน่อยได้นี่ หนูเรียนเก่งไหม
เก่งค่ะ
หนูได้เกรดไหนลูก <laughs> ถามว่าเรียนเก่งไหมได้เกรดอะไรลูก
เกรด 4ค่ะ
เฮ้ย สมควรว่าอยากเป็นพยาบาลอย่างนี้เมื่อกี้นะได้ทิปมันนะให้ค่ากุหลาบได้ไหมสวัสดีค่ะก่อนพยาบาลต้องสวัสดีค่ะก่อนโอเคค่ะขอเสียงปรบมือให้น้องใบข้าวหน่อยนะคะ น่ารักจังเลยเดี๋ยวมาร้องต่อนะอีกสักหน่อยนะ โอ้โห ช่วยพ่อแม่หาเงินตั้งแต่เด็ก